อีพอไอพีเฮานี่ละ ฝากไว้สำหรับความทรงจำตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาประพันธ์ศิลป์นะครับพระเอก สร้างชื่อเสียงให้ปฐมบันเทิงศิลป์เป็นคนแรก ที่สร้างปฐมมีชื่อเสียงว่าปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้องครับครับพี่น้องครับส่วนใหญ่ทางนี้ก็สิแม่นทาง
คนแรกเลย
เป็นหน้าเป็นเอียดเด้อส่วนใหญ่เด้อทางเขามาบ้านขามเรียนมาบ้านด้วนขามเรียนมานี่แหละครับ มื้อนี้สิมาแวะถามข่าวของอาจารย์ ประพันธ์นะครับอาจารย์ประพันธ์ศิลป์นี่ล่ะพระเอกปฐมบันเทิงศิลป์ครับรุ่นบุกเบิก รุ่นแรกเลยนะครับรุ่นบุกเบิกเลย นะครับปฐมบันเทิงศิลป์อันนี้พระเอกเราอยู่บ้านนี่โมงว่า เราอยู่หม้องใดเขาจังไปคุยกับเราพร้อมๆกันกับผมนะท่านผู้ชมเนาะ
อืมนี่บ้านขามเรือน
อันนี้ ขามเรียนบ้าน
ตำบลหยังน้อบัดนี้
ต้องถามเพิ่นแล้วว่าอยู่ทางไหนเนาะบาด ฮะ
ไปซ้ายไปขวา
ก้อยก็บ่ฮู้เด้อบาดมืดตึ๊บคือกัน ฮะ
มั่วตึ๊บ บ้านขามเรือน
บ้านขามเรียนข้อยเลยเคยมาล่ำอยู่สองเที่ยว
ตำบล
แต่ว่าข้อยขอต้องพุ่นหัวจื้อบ่ได้ มาล่ำสิ่งมาล่ำอยู่สองเที่ยวแต่กัน โอ้โบสถ์เขาเจ้าก็เฮ็ดมาตรฐานเว้ย เคยเห็นคนก็จอดถามกันเด้อเรานี่แหละครับ บ้านพอเลี้ยนบ้านพอเลี้ยนครับ ว่างพอดีท่านผู้ชมเด้อ มาถามถึงหม่องพอดี
เพิ่นบอกว่า
บ้านมีหลังพระขมาวะสิ
อันนี้มีทุ่ง
ใส่เนี่ย
แม่นมีทุ่งเต็มเลย
โอ้นี่วะ
เอาแล้วเราสิจอดรถทางไหนบัดนี้ว่าสิ
กระแจ็คแล้ว
เราจอดรถบ่ได้เดะบัดนี้
พระขมานี่มั้งนี
นี่ล่ะบ้านหลังนี้
่ ฮะ
นี่ล่ะ
คือเสียงเศร้าโวย <laughs> โอ้ยนอน เอาหวัดดีไปทางการหวัดดีไปทางการพอ
ว่าพวก เป็นน่ะเสีย
ฮะ โอ้ยได้ยินถึงแต่ข่าวว่าบ่สำบาย
ให้ตัวไม่เห็นนะ
ฮะ
ให้ตัวไม่เห็น
<laughs>
พอดี
จะได้เอาไปจังซี่รุนแล้วติ
โอ้ยเป็นเลย
โอ้ย3 ปี4 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
แม่นบ่เอาไปยังสาเหตุเริ่มต้น
เป็น ว่ายุ่งที่ไหน
เป็นเหมือนจังซี่ ไอ้นี่พอพี่น้องอาจจะว่าสงว่าจากเราเด้อ อีพอพันพระเอกปฐมบันเทิงศิลป์รุ่นเบิกบกเลยนะบุกเบิกเลยเนาะ
ผู้เปิดเลย ถึงจะ ถึงกับบันเลย
ดึกดำวันเลยแล้วว่า
ดึกดำบรรพ์
อีพอพัน พระเอกปฐมบันเทิงศิลป์รุ่นเบิกบกบุกเบิกแล้วว่า
ผู้เปิดก็ ผสมกันมากเลย
ก็ปฐมแล้วแรกเลยสิผู้ใดเป็นนางเอกคู่กันน่ะ
ที่ไม่
ไม่ใส่โน่มา
แต่กี้นั่งไม่ล่ะแต่เดี๋ยวนี้ผู้ใดเป็นให้ไอ้จันแหม
ที่เมา เดี๋ยวนี้เล็กหน่อย
อ๋อไม่เมาว่ะตัวขี้กวิดอยู่กันมาพากันเป็น โอ้ร่วมกันจักปีแล้วก็เนาะ
หลายปีละ <laughs> จำกันนั่นล่ะ
ซ้ำกันเนาะ
จ้า
เอาก็นี่ก็คือจังคู่ชีวิตเรา อันนี้ก็จะว่าถือ ไม่ยอดเนียงกับบ่ท้องกับบองกับเพชรเขาว่าน่ะนี่ละอยู่นำกันมาปานนี้น่ะลูกเต้าก็ได้เป็นฟังเป็นฝาเบิดแล้ว เห็นหน้าค่าตาสิขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ
สุขภาพแข็งแรงอยู่เนาะ
จ้า
แม่หยังก่อ
แม่จันหอมจ้า
แม่จันหอมเป็นหมอลำบ่ก่อนเนาะ
บ่
เอา เออเนาะเป็นเบาหวานบ่หยังบ่
เบาหวานนั่นล่ะ
เบาหวาน
เป็นจักปีแล้วเบาหวาน
โอ้เบาหวานหลายปีอยู่ เบาหวานหลายปีอยู่
สาม
ผมเป็น30กว่าปีแล้วเนี่ย
คือกันน่ะ
แข็งแรงอยู่เนี่ย
แข็งแรงหน่อยไงเนาะ
โอ้ยมันกับฮาละมือกับห้องโกห้องโกยอีพ่อก็เอ้ย
โอ้ย
เออดากขึ้นก้อนหัวเลยเด้อเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยดอ
กระดาษเป็นก้อนเลย
กาขึ้นก้อนเอ๊ะกับไอ้พี่เลี้ยนถาวรนี่ผู้ใดเกิดก่อนฮะ
ห้องคน
พอกันละ
โอ้แล้วไปตะลุนแล้วได้
เอ๊
ไปตะลุนแล้วไอ้ถาวรร่วมมิตรน่ะ
บักเลียนผู้ใด บักเลียนแล้วก็
ผู้ใดอีกวะเนี่ย
เราตายอยู่ไอ้วี่ก็ยังว่าตายอยู่ตัว
พี่ก็ตายแล้ว
วีติ
วี่
แต่วี่
โรงเรียนศิลป์
เอาตายแล้วติ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เอา
ตั้ง2 ปีขึ้นหลังเห็นตัวไอ้วี่
ว่าจังซั่นติโอ้
ยังตาย
ทวีรุ่งเรืองศิลป์นี่ไหม
ไม่วี่ตายแล้ว
ตายแล้ว
นี่บ้านโจทย์เด้เนาะ
แม่ที่บ้านอยู่ตายแล้ว
อ๋อเนาะ
ยังตายบ่ทันตาย
ห่วยจะเฝ้าเด้
พอประมาทก็ตายแล้วยังแต่พอหลีกับเล่าว่ะ
พ่อได้จักปีแล้วคะ
ห่วยบ่มัน80กว่าแล้วเด้อ
80กว่าแล้ว
เออ
ยังแต่พอ
มันเท่าๆเด้อเนี่ย
ยังแต่พอหลีกับเล่า
พ่อมาพ่อบาก็ตาย
ไผก่อ
มาก็ตาย
มาสิ
พอมาก็ตายแล้ว
มา เที่ยวกัน
โอ
เดี๋ยวแต่พอห้ลีนั่นแหละ
80กว่ากัน
พี่น้องเด้ออันนี้คือ ที่พอเนี่ยอาจจะใส่ปฐมบันเทิงศิลป์รุ่นบุกเบิก
บุกเบิกเลย
พระเอกรุ่นแรกเลยครับ
ก็ผสมขึ้นมาเลย
ก็สร้างปฐม จังไหนจะไปหูจักเพิ่นเอาจะเอาอันคำเป็นคำแม่ถมเนี่ยยังไป
แล้วน้ำหาตัวปฐมแล้วน้ำหา
แล้วนำหามาว่า
บ่มัน
หมอลำ
แต่ก่อนก็เป็นหมอลำมาก่อนแม่นบ่
หมอลำ
โอ้
มาพ่อ
โอ้หน่อยพอ
น้ำหาหมอลำ
นำมาไปอีกนะครับ
น้ำมาไป
นำมาไป
มันแล้วดังแท้แม่นอาศัยผีเด้
มันบ่ดังเลยนะครับใส่
ก็อาศัย ลีลาวดี
โอ้หนอ
แม่นใส
พอแล้วได้ร่ำลีลาวดี
แม่น
แล้วว่าดี
เริ่มต้นเลยนะ
เริ่มต้นล่ะลีลาวดีเนี่ย
เป็นจุดแรกเป็นจุดผู้
เอา จุด
ปฐมเลยเหรอที
ปฐมเลย ตะกี้มันสงวนศักดิ์
แต่มันรับบ่ดังเด้เนาะ
สงวนศักดิ์เลย
สงวนศักดิ์บ่ดัง
ลำเลียงลีลาวดี
สงวนศักดิ์ลงสเน่ห์สงวนไหน
มันก็เนี่ยนะ
บ่ดังเด้เนาะ
โอ้บ่ดังเนาะ เขาดังเขาก็เจ้าดังก็ดังไว้ในรูปเพลงที่เขาเจ้าอ่านมาแต่บ่ได้ดังเกี่ยวกับหมอลำมันต่อ
บอกว่า
บ่คุณหมอลำอาศัยดังนี้อาศัยเขาพญาย
ที่สองคนละคำ
จำเลยว่าพศเท่าไหร่วะเจ้าเนี่ยว่า
พศเท่าไรล่ะอาศัยอ่ะ
โอ้
จำได้บ่
อันนี้มันพ่อสอ
แล้วนี่กัน66แล้วพ่อสอนแล้วเนี่ย
สิบเท่าใดอีนั่งหน่อยๆอยู่เด้ แต่ว่าน้ำปลาใสอาศัย อีนั่งก็ได้50เท่าใดเดียว
พูดอ่ะบู๊ย
อีนั่งหมอก็เกิดไหมอีนั่งอือหมอก็เกิดเดี๋ยวนี้อีนั่งก็ได้50ทำไมเป็น52หมดเดี๋ยวอีนั่ง
เออ เกิด
พูดอ่ะ บ่มันเที่ยวๆเด้
เป็นโดนเกิดนะ
จักรุ่นหนูแล้วเปลี่ยนพระเอกนางเอกมาเนี่ยเนาะ
เปลี่ยนไปมันหลาย รุ่นแล้ว
หลายรุ่นแล้วโอ้ ก็มีพี่น้องถามหาน่ะล่ะผมก็เลยว่าเอ้า ผู้เฮ็ด ปฐมรุ่นแรกพระเอกนั่นแหมเขาเจ้านี่ถามหาอยู่เลย
คนแรกเลย
มันผู้ใดซั่นน่ะ อัน พันๆใช่ไหมโอ้ก็เลยผมเลยเห็นโอ้คือสิแม่นแล้วจังนั้น
ถามอาจารย์สมชัย
เรา เลยถามสนใจว่าเอ้า
สนใจนะ
เราอยู่หันตัวเราหันบ่สำบายได้ไปแวะเราหาเราดูว่าซั่น
ว่าเรามาถ่ายรายการ
อืม
พอสบายเพียง
แล้ว จักปีแล้วก็สิเป็นมาเนี่ย
โอ้
เราเป็นประมาณ4 ปีแล้ววะ
4 ปีแล้ว โอ้แต่ว่าห่างรุ่นหนห่างไงเนาะคนห่างไงโคงเก่งที่เก่าอยู่คงหุ่นห่างกลางอยู่
อันระยะช่วงนึงเราก็ไปได้อยู่ไปล่ำเขาบอกน้องเขาเอาเราไปนะ
เอาไปรับอยู่ที่ได้ดิ
ไปอยู่
โบ้
เขาบอกน้องเขาก็ว่าหัวหน้าเขาก็เอาไป
ย
ก็ตั้งขึ้นมานะ
โอ้ยนอนอ
ว้า
มีผู้ใดเนี่ยที่นั่นก็จะกสิมีตลกเป็นผู้ใดช่วงแรกๆนะ
พอลีดี
ตัวนี้
บ้านแฮน
ผู้ใดก่อน
เนี่ยตัวนี้
พอลีบ้านแฮน
พ่อยี่หลี
เออ พอลีเห็นไหม
หลีบ้านแฮด
ที่มันเนี่ย
แมน กูก็พอมาดน่ะ
บัดนี้
ไปน้ำกัน
นางเอกผู้ใดก่อน
ใส
ใส่นี่อยู่ไม่อยู่บ้านไหน
ไม่ มันถึง
มันว่ามันตายเลยจริงนี่ไหมไม่รู้นี่อยู่บ้านหนองผือบ้านผือ
ไม่ยัง
บ้านปฐมนี่ล่ะ
บัว
โอ้ย
นกกระจอก
มันก็จักฝีเจ้าจังหวัดเจาะจนลืมพุ่นแล้วเนาะ
มันโดนอะไรเด้ไม่ก็ได้
จนลืม
นั่งไม่ก็ได้แต่ว่าเมื่อนั้นบ่ได้ถามข่าวไอ้ยินมาเผาพอหมาดอยู่เนาะ เผาพอหมาด
ชีวิตนี่อยู่
นะครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือ ต้นตระกูลต้นฉบับของ แม่ปฐมบันเทิงศิลป์เด้อย่าพ่อย่าย่าไส้เด่นเพิ่นเป็นผู้เป็นพระเอกคนแรก
ต้นตำรับเลย คนแรกเลย
ของคณะปฐมบันเทิงศิลป์ท่านผู้ชมนี่เรายังมีชีวิตอยู่
ว่าท่านมี ผู้ใดร่ำ
รับเลี้ยงอีหยังก่อน
นี่แต่สงวนศักดิ์
ลีลาวดี
เรื่องเรื่อง
ลาวดี
เราไปร่ำที่แหลกเลียงนี่ยังกับน้ำปฐมแม่นเลียง
วดี
จันทคบ
ช่วงผมไป
บ่ดัง
ลำเลียงกำไรมาด
กำไรมา
กำไรมาดอันนึงน้ำปฐม
มันที่หลัง
ที่หลัง บางว่ากี่ปีขึ้นหลังในหลัง
แสดงว่าเจ้าไปพ่อเราบ่อยู่
บอยบ่อยู่ดอกเรามาแตะหลุนแล้ว เราหนีมาแตะหลุนแล้ว
ไปบ้านพักท่านใจพอกันเรื่อย
ไปพ่อก็แล้วหมดพักน้ำใจเลยล่ะสมัยที่กี่
แม่เจวี
บางน้ำใจเรียนประจำ
เลยประจำนี่สมัยที่ก็เราไม่เห็นคณะอีกคณะยังก่อน
ประพัฒน์ศิลป์
ประพันธ์ศิลป์เด้
แล้วออกวงมาประพันธ์ศิลป์
มาตั้งคณะเองเด้ ประพันธ์ศิลป์นี่ตะกี้
บ่ดังเติบได้ออกมาแล้วก็ได้
ว่าย ว่ามัน
ศรีสะเกษจะว่ามันเบิดทุกบ้าน
ออกมาแล้วขนาดนี้
สมัยน่ะ
ศรีสะเกษบัดกุบัน
พูด ศรีสะเกษดิโอ้ดังคนไกลอยู่ตัวสนอ
ว่ามันอยู่ศรีสะเกษนี่ดัง
ดังเลยศรีสะเกษ กันตลัก
ผู้ใดเนี่ยก็รุ่นเดียวกันก็เจ้าเลยผู้ใด
คือดอนดอน
ดอนพ่อใหญ่ดอนว่ะ
ดอน
เออพ่อดอน
ไปอีกวันพ่อใหญ่เลี้ยน
ดอนหมึกเลี้ยน
ก็ตั้งงานตัว
งา
พ่อใหญ่งานี่ของแม่พ่อของอันนั่งหวีนี่บ่
นั่งเจวี
เป็นกษัตริย์
อันนี้เราเป็นยังพ่อใหญ่งานี่
เป็นกษัตริย์
โอ้เป็นกษัตริย์โธ่
แล้วก็พอออกว่าจะมาเป็นไง
แล้วก็เป็นพระเอกให้ปฐมก็ละกันพอพันบ่
โอ
นั่นไงเล่าละเท่น
้
โดนเกิด
ว่าไงผมเมื่อกี้มือผมก็พ่อไอ้น้อยมันผือหมอหนอตาพอดีแม่พระเอกปฐมแม่เจ้าสิหัวสิจักเขาว่า
น้อยมาสิ
น้อย แต่ว่าเจ้าว่าอยู่แล้วแต่รุ่นเดียวกับ
งานนึงกับบางท้องใบเด้เนาะ
ต้องไปต้อง
ผมรุ่นเดียวกับผมไปเลี้ยงลำผมรุ่นเดียวดอกคือ ไปลำปีเดียวกันน่ะนะ
อืม
นั่นล่ะ ว่างันนี่
นี่ต้องไป
มีบางท้องใบ
ต้องไปลองมา
ร่องลงมาแม่นบางท้องใบ
พ่อ ใครออกมาว่า ใครมาทางมุกต้องไปมันเปลี่ยนแล้ว
มันจักคนแล้วที่เปลี่ยนกันอยู่เนี่ยพระเอกนางเอกเนี่ยแต่รุ่นจะมาเอา
โอ้หลายคนอยู่เนาะ
ถ้ารุ่นมากเลย ที่ต้องไป
เจ้าเนี่ยจาก
ต้องใบแบบ
เจ้ามาท่องใบบ่
ต้องไป
ท่องใบหาไผบาท
ไปกับมาลำหอดน้ำเล่าพี่ละ
ต้องไปนะน้อง
งานหนึ่ง
ไปเว้ยกูจะเหมือน
จังว่าไรมาอะไรมานะจังหอดซุ้มแย่เมานี่แย่เมา
ที่เมาเลยรุ่น
ไอ้เมาก็ไปยุ่นมารุ่น
รุ่นเจ้าบ่รุ่นมาอีก
มารุ่นอยู่ดอกไอ้เมา
อ๋อ
เป็นไปก็เครื่องล้างไม่บ่
โธ่
ไอ้ไม่
ไม่
เว้าดูๆสิเมียบ่
มันบ่แม่เลย
บ่ใหญ่
จักญาติเมียขันถามดูไรก็ได้ว่า
บ่ใหญ่
ไม่ล่ะ
เราได้อยู่ขันนางเรา
กินข้าวแซ่บบ่ กินข้าวกินหยังได้บ่
กินข้าวกินอย่างไรวะ
เขากินอะไรอยู่
กิน ได้ เขาก็กิน
มันนี่อย่างไรเลยมันนี่โอ้อันนี้นมเด้อ
เอาแต่นม
บ่มีแนวว่าฝากมีแต่นมอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย
เอาแต่นมมา
นมนั่นล่ะนมนี่
แต่ว่าโอ
น้มลูกมาบางหันคือมาสองลัง
ย เว้นหน้าผู้ใดแก่ ถ้าพอดีมันดีมาก เงียบเลย
ผมก็บ่เคยเข้ามาจากเสียเนาะมานี่ก็ได้เนาะ
พอเขามา
แต่ก่อนผมมาล่ำอยู่ไสก็มาล่ำบ้านนี่อยู่เด้
แม่นละ
มาล่ำหมอลำสิ่งที่กี่แม่
มาล่ำอยู่วัดน่ะ
เที่ยหนึ่งคือสองเที่ยผมมาแม่
จาดแม่คำผาแม่คำผาตื่นอยู่
<laughs>
มาอาวัดกับจาดแม่คำผา
ถ้ากี่มันโอ้เหมือน
แม่คำผาเต้น ขายไปแล้วทุกนั้น
ครับ ตายไปแล้ว
ต้องมาจาดดีๆ
เบิดแล้ว
เอา
เบิดแล้ว
เอาเนี่ย
โอ้ยหนอ
หัวกันตัวนั่นจาดกันไหม
บัดนี้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่
อันบ่ได้บ่เฮ็ด
มี ผู้ใดเฮ็ดสู้กิน
บ่เฮ็ดนะเขาลูกหลานเอามาให้เพื่อเตรียมอยู่เขาแก่
ลูก
โอ
มาก
้
โอ้ย
เออ
บ่เฮ็ดจักเที่ย
ก็ บัดนี้เดี๋ยวนี้อยู่นี่อยู่นำกันจักคน
อยู่นำกันนี่ลูก กับพ่อใหญ่นี่กับหลานผู้หนึ่ง
อืมอืม
กับลูกสาวอีหนึ่งกับลูกชายผู้หนึ่งนั่นล่ะ
อืม
ผู้นั้นเขาก็ไปทำงานแล้ว
หลานน้อยหลานหยังก็มีติจังได
<laughs> หลาน
นี่
เขาก็ไปสอนโรงเรียนแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้
เฮ็ดกันหมดแล้วล่ะ
เอามีการมีงานเฮ็ดแล้วว่าติ
ยังว่าโอ
กู้แล้ว
้ อนาคตเสียดายอนาคต
จะได้อนาคต โอ้ย เนาะมันคนละยุคคนละสมัยกันเนาะพี่เนาะเออ
คนละสมัย โดนเติบเลยเนาะ
โอ้ยกระโดดนั่นแหละอีพ่อก็เลย ป่านนี้เนาะ
ปฐมแสบเปียกให้เนาะ
เออ เจ้าก็80กว่าแล้วเนาะ มัน
80กว่าแล้ว
ธรรมดา เพราะพี่เลี้ยนก็ไปโรนเตอร์เลยเด้เนาะ
เรียกกัน
โอ้เรียนตาย
เรียกกัน
เออไปโรนเตอร์เลยเด้ฟังข่าวน่ะผมบ่ได้มาเนี่ยมีแต่จะฝากปัจจัยมาให้เพิ่นอยู่
ตอนโดนนี้แต่เรา
เรียกกันไปก่อน
เอาบ่แม่นช่วงนั้นแต่เรียนตายบ่แม่นได้ไป
เออ ได้ไปบ่
ไปอยู่เด้ หมู่หมอลำก็มาหลายอยู่เด้
เออ โอ้เราก็มาหลายอยู่สิ
อืม
แล้วไปอยู่
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือจังว่าเยี่ยมยามถามข่าวเราเด้อได้ยินข่าวว่าเราบ่สำบาย ได้ยินข่าวน้ำสนชัยนั่นแหละเราบ่สำบายก็เลยแวะมาถามเขาบ่เห็นเล่าหลายปีแล้วเด้หลายปีอีหลีเนี่ยวันต่อ จนว่าตั้งแต่แข็งแรงคนจนเท่าปานนี้เนาะพี่น้อง
เข้ามานี่
ตั้งแต่สมัยไป
ข้าน
เฝ้าอยู่บ้านพักทำใจว่า
เนาะ
ข้างข้านมัน
ประมวลโซ่เด้
ประมวลหมู่เดียว
อ๋อ ประมวลโซ่หมู่เดียวกันติ
เดี๋ยวนี้สิยังอยู่พอดอนเพิ่นล่ะเนาะ
นั่นบักดอน
เอาดอนโทษไม่ใช่ดอนยังอยู่ติ
ยังตัว
ยัง อยู่บ้าน
อยู่บ้านหนองกรุง
กรุงกนวล
อยู่หนองกรุงกระนวล พอดอนน่ะ
ไม่สิเราเป็นเนี่ยยังเราเป็นยังเหรอ
เป็น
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 กษัตริย์ตัว
กษัตริย์เนาะ
เออ
ไอ้ดอนเลยเป็นกษัตริย์ว่าสิไปหาเราจากเมืองอ้ยู่ยังกันเดี๋ยวไปดู
โอ
พอดอนก็เป็นกษัตริย์
เออ ก็ได้
ยังว่า
ช่วงหาเสียง
เรื่องหาเสียง จังสลักการว่ามีอิหยังมาฝากพ่อเอ้ยก็มีแต่ความคิดฮอดกะ
ว่าบ่เป็นเรา เฮ็ดว่าก็พยายาม
เออคัน
ยังมีชีวิตอยู่
จังว่า เห็นซ้ำนี่ก็หังบุญแล้วล่ะ
80
กินข้าวได้เยอะดอกว่าติ
ที่ไหน
กินได้อยู่
ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยนั่นเขาเจ้าก็ได้มายามมานี่
กินเขาได้อยู่
ลูกศิษย์ก็บ่ตายไป
อัน
แล้ว
เออลูกศิษย์ตายก่อน
พ่อยาวมาให้รับ
ลูกศิษย์ตายก่อน
ผู้เป็นรุ่นตายไปแล้ว
โอ้ยรุ่นตายหมดแล้ว
ยังบอก
พ่อยาวให้ ลำได้พวกก่อนบ่
ยังบอกท้องใบก็ ท้องใบผสม
ลำได้พวกก่อนบ่เดี๋ยว
ทำบ่ได้
ยอมเลย
โอเคแล้วดำแล้วเราสิเมีย ว่าเขาเจ้าบอกว่าไผเนาะส่วนหนึ่ง
อาจารย์รุ่นอยู่
ว่าไอ้ตายแม่เฒ่าอย่างประสงค์ติ ประสงค์ขาด่วนเห็นไหม
ประสงค์
ประสงค์ภาพยนตร์เลยแก
สูงมันไว้
เออนั่นแหละว่าตายผมไม่ได้ไป ประสงค์ภาพยนตร์นั่นน่ะผู้ใดน้อให้ข่าวอยู่แต่จะโดนแล้วจะโดนแล้วล่ะ
ไปตอนนึงไป ตอนเป็นลูกนั่นแหละ
เป็นวงแล้ว หัวจักก็เล่าว่าประสงค์
ช้าประสงค์เราจักดี
เออขวดสงขาด่วนไหม
อันละ ประสงค์อ่อนไว้
โถ่ จะเลยว่าประสงค์อ่อน
โอ้ยบ่เปิดมาอยู่
มันมีอดีตหลายจะได้ติ
บ่หน่อย
เออ เอ้ยเนาะ
ยังว่าไปเห็นหน้ากันนี่ ยังว่าบ่ตายจากกัน
โอ้ย คุณหลายใจยาวเนาะเอาส่งสีซุ่มๆเหี่ยวออกเดือนฮ้อนสิแล้วเนี่ย เฮ้ยจังไหนคือเป็นเย็น
เย็นเลย
เย็นเถอะ
ฮ้อนหรือน้ำตาลลง
พาลุง
น้ำตาลขึ้นหรือน้ำตาลลงซุมื้อเนี่ย
บ่ขึ้นบ่ลงจักเที่ยว่ะ แต่พัดกินเจดเฮ็ดนี่เราสิบ่
ที่
อาการปานใด
โอ้ก็ไข้อยู่กันว่าซั่นไข้อยู่
กินได้ยา
กินแล้ว
กิน
เซาแล้วล่ะเดี๋ยวนี้บ่
ครับเซากินยา
ของเราก็บ่กินยาเที่ย
บ่ได้ฉีดติ
แล้ว
ห้วย
ท้องจักเที่ย
เอ้า
บ่ให้กินเลย
เพราะว่าแม่มันน่าตาย
ว้า
ตายยากอะ
ห้วยบ่ตายหัวมันละ ห้วย
หลายคน
ยังว่า
เฮ้ยหลายคน
เพื่อเห็นหน้าเพิ่นผู้นี้อยู่
เออ
เคยร่วมงานกัน
ครับ
ร่วมพักทำใจ
ว่าสิบ่ไป ว่าหันคนเป็นโควิดหลายว่าสิบ่ไปเผาอาศัย
เออ
เราคุ้มไปซะไปซะ
ใส่ตาย
ไปเผาให้แน่
ผู้ใดก็ตาย
ก็เลยได้ไป
ใส่นางเอก
อาศัย
ใส่นางเอก โอ้เนาะ
ครู
เป็นไข้มื้อเดียวพี่จ้อยว่าเจ้าจะมาสบพี่นางเอ้ยพะนะ
เอ้า จ้อยใส่จ้อยบ้าน
จ้อยน้องอาศัย
จ้อยไว้ร่วมผสม
โอ้
นางเอกเล่าล่ะ
อืม
อย่ามาเด้อพี่นางเอ้ยพะนะเอา
นี่ไม่รู้
มาก็ได้ไปตัวพะนะ
ไม่เมี่ยวใจ
เราคุ้มไป ไปกับบักน้องนี่ล่ะ
คนตาย
อืม
เพราะว่าโอ้ยผู้ใดมาเห็นกัน คนตายก็
พอตายเถอะที่ โอ้ยคือเต็มไปมวนอยู่แล้วแถวบ้านพักน้ำใจหน่อย
เนาะ
เราอยู่บ้านพักน้ำใจของอันเสีย
วันนี้
นอนด้วยศูนย์รวมเนาะศิลปินหากัน
ร่วมศิลปินบ้าน
อีอ่อนมาถามข่อยเอาคิดหลอดคือนามสกุลไทบ้านดูแล้วก็เป็นลูกไทบ้านดูอ่ะสน
หลอดลูกครับ
มหาคำศรีตั้นสนอง
เออ
นามสกุลบรรดู
อันนี้คุณมันดู
ให้ตัวเองกันเราเอ้ย
ครับก็บุญหลายสายยาวอยู่ดอกเอาอีกจัก80แล้วเนาะว่าเอาอีกจัก25สักกันต่ำเด้อเอา
โอ้ย
อีก25ซะเติมไว้
บ่ได้
ไม่อยู่บ่อยู่เลยเนาะ
อยู่ได้ส่ำใดก็ฮอดบ่หันละ
ได้เห็นหน้า เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้าย
แนวมื้อนี้มันฮอดใส่ก็ฮอดหันแล้วเนาะพี่เนาะ
ฮอดแล้ว
ฮอดใส่ก็ฮอดหันล่ะเฮากู
ตามแม่นบ่
สร้างหัวมันต่อกูสิบ่ตายเด้อแต่มันก็บ่แม่นกูสิตายแล้วเด้อมันก็บ่แม่น
บ่แม่น
อ้าวแล้วคนนี่ผู้เฝ้าตายก่อนผู้ป่วยก็มีเด้
แม่นแม่นแน่นี่ละหลายอ่ะ
เห็นหลายแล้วเด้ครับ
แม่น
ไปหลายเนี่ยมาเบิ่งก็ได้
ตายเลยเนี่ย
ซุมมาเบิ่งอ่ะ
พอตันอยู่
กันกายมันทั้งพี่เลยผมก็สิแวะมาเล่นน้ำอยู่ดอกจากว่าจูซี่แล้ว
ยังว่า
แต่คนก็
บ่ตาย
เห็นหน้ากันก็ดีใจกำลังใจเนาะพ่อเนาะแม่เนาะ
โอ้ไปหอดหาอาจ้อยแล้วนะ
ไปแล้วไปเดี๋ยวมื้อแวะไปหาไอ้
ไอ้วี่เดบัดยังบ่หึ
ที่ตายแล้ว
วี่ว่าตายแล้วซั่นเด้พี่เขาว่าเนี่ย
ตายแล้วบ่
วางซั่นเด้
ตายแล้ว
นางอีกสงวนสักกระดังบ่ค่อยได้นั่งกระดัง
วางซั่นล่ะ นี่แหละความตายนี่แขนข้อสุขหวานยัง
ปาดตัวบ่ถึง80เมตรได้คิดว่า
ก็ถือว่าตั้ง80
เออ
เนาะเอาอยู่สำนีก็ทุ่มลูกทุ่มเต้าทุ่มลูกทุ่มหลานดีแล้วล่ะ
โอ้ลูกเฒ่าล่ะ ยังว่าโอ้ย คนหลายสายยาวนู่น ที่ผู้นั้นมาหาผู้นี้มาหา ก็แฟนก็เก่าล่ะ
เอา ฝากความคิดฮอดแฟนเพลงกันวันนี้ฝากคำที่
ฝากคำไปหอดแฟนเพลง
ฝาก เอาความที่ถือไว้ท่าคนที่ถือไว้ท่า
แล้วก็ได้อ่อนอยู่บ่
โอ้
แล้วเบิดละนะ
แฟนเพลงเก่าๆนะว่าคน
อีอ่อนเนาะกันอยู่เทิงโน้นบนเดียวนี่
พี่น้องที่เคารพทุกท่านนั่น
โย
ทั้งหมดยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ต้องเอา
ครับ
ไอ้ใหญ่เพิ่นมายาม
ก่อน
ครับ
ก็เลยมาเห็นกันก็ดีใจ
ครับ
ดีอกดีใจหลายๆ จังใดก็ ขอฝากเป็นแรงใจแน่เด้อ
ก็ฝากฮอดแฟนเพลงเก่าๆ
แฟนเพลงเก่าๆ ที่มันยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ลมหายตายไปก็หลายแล้วล่ะ
ครับ
บัวเลี้ยนก็ไปแล้ว
ครับ
ยังแต่โย่
ยังจะสุปเปอร์เหย้า
ซุปเปอร์ยาว กับประพันธ์ศิลป์นี่ล่ะ
ยังอยู่ เที่ยวอีกเศร้าหา
บ่ตาย เศร้าหา
เศร้าหา นะครับ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เคารพ
พี่น้อง ครับ อ้าว ก็ด้วยความฮักความคิดฮอดจังมายามเด้อพี่น้องเด้อ อีพอไอพีเฮานี่ล่ะ ฝากไว้สำหรับความทรงจำตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาประพันธ์ศิลป์นะครับพระเอก สร้างชื่อเสียงให้ปฐมบันเทิงศิลป์เป็นคนแรก
คนแรกเลย้
ที่สรางปฐมมีชื่อเสียงว่าปฐมบันเทิงศิลป์พี่น้องครับอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงเนาะฝากไว้พี่น้องจะได้กระใส่เป็นกำลังใจเราเนี่ยเด้อ กะพ้อกันที่นี่เอามีจังหวะหน้าสิมาหาเราไหมมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งสู่คุณสุคนเนาะพี่น้องเนาะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
วันนี้สิไปพุ่นสิไปพุ่นก็เด้อวันนี้เด้อสิไปนอนเดียววันนอนที่แข้งเด้อคุณฟ้าคุณเจ้าอีบอคอยเด้อปกปักรักษาให้พี่เฮาสุขภาพแข็งแรงให้ดีวันดีขึ้นกลับมาเที่ยวนาให้วิ่งตีตะกร้อแล้วเด้อ
สงวนศักดิ์เริ่ม ครับ โชคดีเด้อ เออ
อ่ะเอา
บ่เบิ่งหัว
ครับครับครับ
ครับครับ
จ้าไปโชคดี
เมื่อก่อนแล้วล่ะครับ ครับผม